ครับ ต่อไปจะเป็นคู่มือการใช้สื่อนะครับในคาบเรียนที่สิบนะครับที่ไฟล์ Graph Theory สิบ คุณครูดับเบิลคลิกเช่นเดิมครับที่ไฟล์ที่สิบนะครับก็จะได้ลักษณะหน้าต่างเป็นแบบนี้ สำหรับไฟล์นี้นะครับจะมีทั้งหมดสิบหน้า นะครับ ซึ่งก่อนที่เราจะเริ่มต้นเรียนรู้ใน คอนเซปต์ใหม่นะครับเราก็จะทบทวนเหมือนเดิมครับให้นักเรียนเฉลยแบบฝึกหัดที่เป็นการบ้านในคาบเรียนที่แล้วครับ เริ่มต้นคาบเรียนนี้ครับแจ้งจุดประสงค์การเรียนรู้ครับ ด้านขวามือจะมีปุ่มเหมือนเดิมครับคลิกแล้วก็อธิบายไปพร้อมๆกับการคลิกครับ ต่อไปเป็นหน้าสองครับ คุณครูให้ตัวอย่างที่หนึ่งนะครับแล้วก็มีวงจรมาสี่วงจร ถามว่าวงจรใดเป็นไปตามเงื่อนไขเงื่อนไขก็คือเป็นวงจรที่ ไม่มีจุดยอดซ้ำกัน ยกเว้นจุดเริ่มต้นกับจุดสุดท้าย นะครับวงจรจุดเริ่มต้นจุดสุดท้ายจะเป็นจุดเดียวกันอยู่แล้วนะครับ แต่วงจรจะต้องไม่มีจุดยอดซ้ำกันเลย นะครับ คุณครูอาจจะแนะแนวทางโดยการ เฉลยนะครับ วงจรที่หนึ่งให้นักเรียนดูก่อน ปรากฏว่าวงจรที่หนึ่งเป็นวงจรครับ แล้วก็จุดเริ่มต้นจุดสุดท้ายเป็นจุดเดียวกัน แล้วก็ไม่มีจุดอื่นที่ซ้ำกันเลยเพราะฉะนั้น ข้อหนึ่งวงจรข้อหนึ่งเป็นไปตามเงื่อนไข นะครับให้นักเรียนช่วยกันในกลุ่ม นะครับ ดูว่าวงจรใดบ้างที่ตรงกับเงื่อนไขแล้วก็สุ่มเฉลยจนครบนะครับคุณครูอาจจะใช้สื่อ GSP ในการเฉลยคำตอบ นะครับ ซึ่งพบว่า วงจรที่หนึ่งวงจรที่สองเป็นไปตามเงื่อนไขและวงจรที่สามไม่เป็นไปตามเงื่อนไข ครับ สำหรับหัวข้อสำหรับตัวอย่างนี้นะครับนักเรียนจะได้คำศัพท์ใหม่นั่นก็คือคำศัพท์คำว่าวัฏจักรนะครับ คุณครูแนะแนวทางว่า วงจรที่หนึ่งวงจรที่สองเป็นวัฏจักร ส่วนวงจรที่สามกับสี่ไม่ใช่วัฏจักรนะครับให้นักเรียนช่วยกันสรุปความหมายลักษณะของวัฏจักร แล้วก็บันทึกลงในใบงาน นะครับ นักเรียนก็จะได้สรุปก็คือวัฏจักรก็คือวงจร ที่ไม่มีจุดยอดซ้ำกันเลยยกเว้นจุดเริ่มต้นกับจุดสุดท้ายนั่นเอง ต่อไปเป็นหน้าที่สามครับ จากเงื่อนไขบอกว่ากราฟในข้อใดเป็นกราฟเชื่อมโยงที่ไม่มีวัฏจักรเมื่อกี้วัฏจักรก็คือ ไม่มีจุดยอดซ้ำกันเลย วงจรที่ไม่มีจุดยอดซ้ำกันเลย นะครับเพราะฉะนั้น กราฟใดที่ไม่มีวัฏจักร เราก็อาจจะแสดงให้นักเรียนดูก่อนครับกราฟที่หนึ่ง นะครับ มีวัฏจักรนะครับกราฟที่หนึ่งเพราะฉะนั้นไม่ตรงกับเงื่อนไขครับ นักเรียนก็จะ ช่วยกันปรึกษากันใน กราฟสองกราฟสามกราฟสี่กราฟห้าครับแล้วก็บันทึกลงในใบงาน นะครับซึ่งคุณครูใช้การเฉลยใช้โปรแกรม GSP ในการช่วยเฉลยอีกครั้งนะครับ ซึ่งพบว่า กราฟที่สอง มีวัฏจักรครับเพราะฉะนั้นไม่ตรงกับเงื่อนไข กราฟที่สาม ไม่เป็นกราฟเชื่อมโยงครับ ก็ผิดเงื่อนไขตั้งแต่แรกกราฟที่สี่ มีวัฏจักรครับ เพราะฉะนั้นไม่ตรงกับเงื่อนไขส่วนกราฟที่ห้าปรากฏว่า ไม่มีวัฏจักรเป็นกราฟเชื่อมโยงนะครับเพราะฉะนั้น ก็จะได้ว่ากราฟที่ห้าเป็นไปตามเงื่อนไข ซึ่งในหน้านี้นะครับในตัวอย่างนี้เด็กจะได้ concept ในเรื่อง อ ต้นไม้นะครับ ซึ่งคุณครู นะครับระบุว่า จี ห้า เป็นต้นไม้ส่วน จี หนึ่ง ถึง จี สี่ ไม่ใช่ต้นไม้ นะครับนักเรียนช่วยกันอธิบายลักษณะของต้นไม้แล้วก็สรุปลงในใบงาน นะครับช่วยกันภายในกลุ่ม ซึ่งก็จะได้ concept ว่า กราฟที่เป็นต้นไม้คือกราฟเชื่อมโยงที่ไม่มีวัฏจักรนั่นเอง นะครับต่อไปเป็นหน้าที่สี่ครับ หน้าที่สี่ จะมาดูความสัมพันธ์ระหว่าง จำนวนจุดยอด และเส้นเชื่อมของต้นไม้นั่นเอง นะครับ คุณครูจะมีตารางในใบงานนะครับให้นักเรียนดูตัวอย่างแล้วก็บันทึกลงในตาราง นะครับจำนวนจุดยอดในกราฟที่หนึ่งมีหนึ่งครับจำนวนเส้นเชื่อมมีศูนย์ นะครับ ในกราฟที่สอง จำนวนจุดยอดมีสองจะพบว่าเราสามารถลากเส้นเชื่อมได้หนึ่งเส้นเท่านั้น ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับนักเรียนก็จะได้ นะครับ ในหน้านี้ หลังจากที่ครูให้นักเรียนทำเสร็จแล้วก็ให้ช่วยกันเฉลยนะครับแล้วก็ให้นักเรียน สรุปนะครับใต้ตารางว่า จำนวนจุดยอดมีความสัมพันธ์กับจำนวนเส้นเชื่อมของต้นไม้อย่างไร ซึ่ง ก็จะได้ความสัมพันธ์นั่นก็คือ จำนวนจุดยอด นะครับจำนวนเส้นเชื่อมของต้นไม้ จะเท่ากับ จำนวนจุดยอดลบด้วยหนึ่ง นะครับ ต่อไปเป็นหน้าห้า จะสรุปนิยามนะครับวัฏจักร ตัวอย่างที่หนึ่งต้นไม้ในตัวอย่างที่สอง นะครับ แล้วก็กราฟย่อยนะครับ กราฟย่อยคุณครูอธิบายว่า มันคือ กราฟ ที่เป็นสับเซต ของกราฟ ใหญ่นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูให้นักเรียนเข้าใจโดยการยกตัวอย่างให้นักเรียนดูนะครับในตัวในหน้าที่หก นะครับ อย่างที่สี่ กราฟ เอช หนึ่ง ถึง เอช สี่ เขาถามว่า กราฟในข้อใดเป็นกราฟย่อยของ G G คือกราฟนี้ครับเป็นตัวตั้งต้น นะครับ ให้ เอช หนึ่ง ถึง เอช สี่ มาให้นักเรียนพิจารณา นะครับ ก่อนอื่นก็ให้นักเรียนหาจุดยอดก่อน นะครับของกราฟ G จะพบว่ามี A B C แล้วก็ D นะครับ ลองมาดูให้นักเรียนบันทึกเหมือนเดิมนะครับ จุดยอดของ เอช หนึ่ง นะครับ ก็จะได้เหมือนเดิมครับ A B C D นะครับ เส้นเชื่อม นะครับของกราฟ G ก็จะมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ซึ่งก็จะมีชื่อลักษณะดังนี้ครับ สำหรับเส้นเชื่อมของกราฟ เอช หนึ่ง ก็จะมีสี่เส้นครับ ได้ลักษณะดังนี้ ซึ่งจะพบว่า จุดยอดของ เอช หนึ่ง เป็นสับเซตของ จุดยอดของ G เส้นเชื่อมของ เอช หนึ่ง ก็เป็นสับเซตของ G เช่นเดียวกัน จึงสรุปว่า เอช หนึ่ง เป็นกราฟย่อยของ G นะครับ เอช สอง เอช สาม เอช สี่ ก็ให้นักเรียนช่วยกันทำ แล้วก็ให้ทำลงในใบงานช่วยกันสรุปออกมา ซึ่ง ปรากฏว่า กราฟ เอช หนึ่ง เอช สอง เอช สาม นะครับ เป็นกราฟย่อย ส่วนกราฟ เอช สี่ ไม่ใช่กราฟย่อยของ G นะครับ นักเรียนก็จะได้ concept ของกราฟย่อยออกมา ต่อไปเป็นแบบฝึกหัดครับหน้าที่เจ็ด หลังจากที่นักเรียนทราบ concept ต่างๆแล้ว เราก็จะมาให้ทบทวนโดยการทำแบบฝึกหัด นะครับ ซึ่งแบบฝึกหัดคุณครูใช้ปุ่มต่างๆในการช่วยเฉลยได้ครับ บอกว่าอันที่หนึ่งไม่ใช่ต้นไม้ครับ อันที่สองเป็นต้นไม้ หน้าที่แปดก็เช่นเดียวกันครับ หาว่ากราฟใดเป็นต้นไม้ คุณครูสามารถใช้ปุ่มในการช่วยเฉลยได้ นะครับ หน้าที่เก้าและก็หน้าที่สิบก็เป็นแบบฝึกหัดให้นักเรียนไปทำเป็นแบบฝึกหัดหรือเป็นการบ้านได้ นะครับสำหรับ เนื้อหาในคาบที่สิบนะครับ คู่มือการใช้ก็มีแต่เพียงเท่านี้ครับ